สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับคุณครูปานะคะ คุณครูปาจะมาสอนเด็กๆในเรื่องมารยาทในการติดต่อสื่อสารผ่านอินเทอร์เน็ตค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ข้อที่หนึ่งนะคะ เด็กๆสามารถบอกมารยาทในการติดต่อสื่อสารได้ ข้อที่สอง สามารถสืบค้นข้อมูลจากแหล่งสารสนเทศเกี่ยวกับมารยาทในการติดต่อสื่อสารผ่านอินเทอร์เน็ตได้ค่ะ สาม เล็งเห็นถึงความสำคัญของมารยาทในการติดต่อสื่อสารผ่านอินเทอร์เน็ตค่ะ ก่อนที่เราจะมาเรียนรู้มารยาทในการติดต่อสื่อสารผ่านอินเทอร์เน็ตนะคะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าการติดต่อสื่อสารผ่านอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันคืออะไร และมีช่องทางในการติดต่ออย่างไรบ้าง อ่า ถ้ายังไม่รู้เดี๋ยววันนี้คุณครูปาจะมาบอกนะคะ การติดต่อสื่อสารผ่านอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะคะ ก็คือจะเป็นการติดต่อสื่อสารที่ทำงานร่วมกันโดยใช้อินเทอร์เน็ตนั่นเองค่ะเด็กๆ โดยเราสามารถใช้ในการพูดคุย แลกเปลี่ยนความคิดเห็น หรือจะใช้ในการนัดหมายในการประชุมก็ได้นะคะเด็กๆ ตามความต้องการของเราเลยค่ะ โดยช่องทางในการติดต่อสื่อสารนะคะ มีได้หลากหลายช่องทาง แล้วเด็กๆรู้ไหมคะว่าช่องทางในการติดต่อสื่อสารเนี่ยมีอะไรบ้าง เอ๊ะ ถ้ายังไม่รู้ เดี๋ยววันนี้คุณครูปาจะมีการ์ตูนมาให้เด็กๆดูนะคะว่า การติดต่อสื่อสารเนี่ยเป็นอย่างไร และเด็กๆจะได้รู้เกี่ยวกับช่องทางในการติดต่อสื่อสารค่ะ ไปรับชมกันได้เลยค่ะ
ออกเดินทางสู่โลกอันกว้างใหญ่ สนุกสุดแสนดีใจท่องไปสุดขอบฟ้า ออกไปสำรวจทดลองสิ่งใหม่ไปเที่ยวกันดีกว่า ลิปดาและพอล่า จะพาไป
ตอนผักเจ้าปัญหา ไอ้ไอ้ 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 ไอ้โพล่า
อะไรเหรอลิปดา
ลิปดาไม่ไหวแล้วลิปดาจะเป็นลม
โอ้ยนี่ลิปดา หัดออกกำลังกายซะบ้างนะ ร่างกายจะได้แข็งแรง ไม่อ้วนเป็นหมูแบบเนี้ย แถมสุขภาพดีด้วยนะ มาเถอะ ยอมเหนื่อยหน่อย อีกนิดเดียวก็จะครบรอบแล้วเนี่ย
โอ้ยก็ลิปดาไม่ชอบออกกำลังกายนี่นาเหนื่อยก็เหนื่อยร้อนก็ร้อนเอาของกินใส่ปากยังง่ายกว่าอีก
อย่าบ่นหน้าลิปดา มาเร็ว ใครไปถึงศาลาตรงโน้นก่อนคนนั้นชนะ
เย้ลิปดาถึงก่อน
ลิปดาต้องขี้โกงอีกตามเคยแน่ๆเลย
เออาก็หาว่าลิปดาขี้โกงชอบใส่ร้ายลิปดาตลอดเลยอะ
แล้วนี่ออกกำลังกายเสร็จแล้วลิปดาจะไปไหนต่อ
อ๋อลิปดาต้องไปซื้อผักให้คุณแม่ที่ตลาดน่ะ
โอเคงั้นเรารีบไปกันเถอะเดี๋ยวจะมืดซะก่อน
แย่แล้วโพล่า
ฮะอะไรเหรอลิปดา
นี่ลิปดาลืมไปแล้วว่าคุณแม่ให้ซื้อผักอะไรบ้างอะสิ
โถ่เอ้ยลิปดาแล้วทำไมไม่จดมาเล่า
ก็ลิปดาลืมนี่นาโหยทำยังไงดีล่ะ เอาแล้วสิเกิดปัญหาขึ้นอีกแล้วลิปดาจะทำยังไงดีนะ
อ๋อคิดออกแล้วโทรศัพท์มือถือไงล่ะลิปดา
อ๋อจริงด้วยเราสามารถติดต่อสื่อสารกันได้ทางโทรศัพท์มือถือนี่นา รวดเร็วฉับไวทันใจ คุณแม่คะคุณแม่จะเอาผักอะไรบ้างคะลิปดาลืมค่ะ
อ๋อ เอาผักบุ้งผักกาดแล้วก็ใบโหระพาจ้ะ
จัดไปค่ะคุณแม่เดี๋ยวเจอกันนะคะ โพล่าโพล่าอันไหนคือผักบุ้งผักกาดแล้วก็ใบโหระพาเหรอ
โอ้ยอันนี้โพล่าก็ไม่แน่ใจเราถามแม่ค้ากันเลยไหม
แม่ค้าจ๊ะเอาผักบุ้งผักกาดแล้วก็ใบโหระพาค่ะ
หยิบใส่ตะกร้าเลยลูกแล้วก็เอามาจ่ายตังค์ที่ป้า
อ๋อผักสามอย่างที่ว่านี้มันหน้าตาเป็นยังไงเหรอคะ
โอ้ตรงนั้นแหละจ้ะอยู่แถวนั้นแหละหาดูโพล่าว่าเราโทรถามคุณแม่อีกรอบดีกว่า
ฮัลโหลผักที่คุณแม่ฝากให้ซื้อน่ะหน้าตามันเป็นยังไงเหรอคะ
เออแม่จะพูดยังไงดีล่ะ เอาแบบนี้นะ ลิปดาคุยกับแม่ทางแอปพลิเคชัน ไลน์ ดีไหมจ๊ะ
เฮ้ยมันคืออะไรเหรอคะ
เป็นช่องทางการติดต่อสื่อสารอีกช่องทางหนึ่งที่ผู้คนนิยมใช้กันมาก นอกจากจะติดต่อสื่อสารพูดคุยกันได้แล้ว ยังสามารถส่งรูปภาพและวิดีโอที่ต้องการได้อีกด้วย
อ๋อมันเป็นแบบนี้นี่เอง
เดี๋ยวแม่จะส่งรูปผักที่แม่ต้องการไปให้ทางไลน์ ลิปดาก็เปิดดูแล้วก็ซื้อตามรูปที่แม่ส่งไปเลยนะจ๊ะ
โอเคค่ะ กลับมาแล้วค่ะคุณแม่ ดีนะที่มีแอปไลน์ไม่งั้นลิปดาซื้อไม่ถูกแน่ๆเลยอะแม่ค้าเขาก็วุ่นๆไม่ว่างตอบลิปดาซะด้วย
การสื่อสารมีด้วยกันหลากหลายรูปแบบ แต่ละรูปแบบก็มีเหตุผลในการเลือกใช้ ไม่ว่าจะเป็นจดหมาย โทรศัพท์ อีเมล หรือแอปพลิเคชันต่างๆ อย่างเช่น ถ้าเป็นโทรศัพท์ ผู้คนที่เลือกใช้ก็จะเป็นกรณีที่มีเรื่องด่วน เพราะสามารถติดต่อสื่อสารได้อย่างรวดเร็ว ถ้าเป็นทางอีเมล ก็จะเป็นกรณีที่ต้องส่งไฟล์งาน หรือไฟล์เอกสารที่มีข้อมูลมากๆ ถ้าเป็นวิดีโอคอล เราก็จะสามารถเห็นภาพเคลื่อนไหวของฝ่ายตรงข้าม ที่เราต้องการจะสื่อสารด้วยได้ และยังมีบล็อกที่จัดเป็นกลุ่มข้อมูลกลุ่มหนึ่งที่นำมารวมกันไว้ เพื่อประโยชน์ในการถ่ายโอนข้อมูลอย่างรวดเร็ว หรือเราอาจจะติดต่อสื่อสารกันด้วยโปรแกรมสนทนาต่างๆ เช่น Facebook ที่สามารถสร้างพื้นที่ส่วนตัวสำหรับแนะนำตัวเอง ติดต่อสื่อสารกับเพื่อนทั้งแบบข้อความ ภาพ เสียง และวิดีโอ Instagram แอปพลิเคชันถ่ายภาพ และแต่งภาพบนสมาร์ทโฟน และสามารถแชร์รูปภาพสวยๆ อวดเพื่อนๆได้ และที่แม่ใช้ไลน์ในการติดต่อสื่อสารกับลิปดา เพราะว่าสะดวกรวดเร็ว และสามารถส่งรูปภาพผักเป็นตัวอย่างให้ลิปดาไปซื้อด้วยยังไงล่ะจ๊ะ
ลักษณะการติดต่อสื่อสารและทำงานร่วมกันโดยใช้อินเทอร์เน็ตเป็นการพูดคุยแลกเปลี่ยนข้อมูลกันกับคนอื่น เช่น ใช้นัดหมายในการประชุม การแลกเปลี่ยนความรู้ความคิดเห็นในการเรียนเป็นต้น โดยการใช้อินเทอร์เน็ตในการติดต่อสื่อสารและทำงานร่วมกันนั้น สามารถใช้ช่องทางต่างๆ เช่น อีเมล เว็บไซต์ บล็อก โปรแกรมสนทนา หรือโปรแกรมสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆ เป็นต้น
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ลิปดากันด้วยนะคะ
เป็นไงบ้างคะ เด็กๆดูการ์ตูนจบแล้ว เด็กๆได้ข้อสรุปหรือยังคะว่าช่องทางในการติดต่อสื่อสารผ่านอินเทอร์เน็ตเนี่ยมีอะไรบ้าง เอ๊ะ ที่แม่ลิปตาบอกเนี่ยมีอะไรบ้างเอ่ย ก็จะมี Facebook ไลน์ อีเมล ไอ จี หรือเป็นการโทร ถูกต้องไหมคะ การโทรเราสามารถโทรได้หลากหลาย ถูกต้องไหมคะเด็กๆ ซึ่งเราสามารถเลือกใช้ได้ตามความเหมาะสมของเราเลยนะคะ ต่อมาเมื่อเรารู้แล้วนะคะว่าการติดต่อสื่อสารผ่านอินเทอร์เน็ตเนี่ยคืออะไร สิ่งสำคัญต่อไปที่เราต้องรู้เลยนะคะก็คือมารยาทในการติดต่อสื่อสารผ่านอินเทอร์เน็ตค่ะ ข้อแรกนะคะ เราจะไม่ส่งต่อข้อมูลส่วนตัวของผู้อื่น ข้อที่สอง ใช้ภาษาสุภาพและใช้คำให้ถูกต้องตามหลักไวยากรณ์ หลีกเลี่ยงการใช้ภาษาที่ดูถูกเหยียดหยามผู้อื่นค่ะ ข้อที่สาม ใช้ข้อความที่สั้น กะทัดรัด และเข้าใจง่าย ข้อที่สี่ ไม่พูดคุย หรือนินทาผู้อื่นให้ได้รับความเสียหาย หรือเสื่อมเสียชื่อเสียง ข้อที่ห้า ตรวจสอบข้อมูลให้ถูกต้องก่อนส่งให้ผู้อื่นนะคะเด็กๆ ข้อที่หก ในการส่งข้อมูลให้กับผู้อื่น ควรตรวจสอบชื่อผู้รับให้ถูกต้องก่อนส่งข้อมูลค่ะ ข้อที่เจ็ด ไม่เผยแพร่ข้อความภาพที่ผิดกฎหมาย หรือขัดกับศีลธรรมอันดีงามของสังคมไทย อย่างเช่นภาพรูปโป๊เปลือย หรือภาพการพนันนั่นเองค่ะเด็กๆ อันนี้ก็จะเป็นทั้งหมด เจ็ด ข้อนะคะ ของมารยาทในการติดต่อสื่อสารผ่านอินเทอร์เน็ตค่ะ ต่อไปนะคะ คุณครูปาจะมีกิจกรรม อ่า เป็นสถานการณ์ให้เด็กๆช่วยกันคิดก่อนนะคะว่า เจนและนุ่นเนี่ยเขาทำอะไรกันในวันนี้ เรามาดูโจทย์กันก่อนเลยค่ะเด็กๆ อ่า โจทย์มีอยู่ว่า เจนและนุ่นต้องการนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับการสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศของพืชมีดอกลงบนบล็อกส่วนตัวของตนเอง เจนกับนุ่นจึงต้องศึกษาหาข้อมูลเรื่องที่ต้องการนำเสนอโดยการรวบรวมข้อมูลจากเอกสาร หนังสือเรียน ตำรา ข้อมูลจากอินเทอร์เน็ต และทำการสังเกตการสืบพันธุ์ของพืชดอกด้วยตนเองนะคะเด็กๆ อ่า แล้วเด็กๆคิดว่าการที่เจนและนุ่นเนี่ยนะคะ เขานำเสนอข้อมูลแบบเนี้ยเด็กๆคิดว่าเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมเอ่ย ติ๊กตอก ติ๊กตอก ในระหว่างที่เด็กๆคิดนะคะ ให้เด็กๆกดหยุดเล่นนะคะ เพื่อช่วยกันคิด เมื่อเด็กๆคิดออกแล้วนะคะ ให้เด็กๆกดปุ่มเล่นนะคะ เพื่อกลับมาเรียนต่อนั่นเองค่ะ มีใครคิดออกแล้วบ้างเอ่ย อ่า ถูกต้องค่ะ เจนและนุ่นนำเสนอข้อมูลได้อย่างเหมาะสมใช่ไหมคะเด็กๆ เพราะอะไรเราถึงรู้ว่าเจนและนุ่นเนี่ยนำเสนอข้อมูลได้อย่างเหมาะสม เพราะเราเห็นว่านุ่นก่อนที่เขาจะนำเสนอข้อมูลเนี่ย เขาได้มีการศึกษาหาข้อมูลนะคะ เกี่ยวกับการนำเสนอของเขานะคะ โดยการรวบรวมข้อมูลจากเอกสาร หนังสือเรียน ตำรา และก็ข้อมูลจากอินเทอร์เน็ต และที่สำคัญเขาก็ได้ทำการสังเกตด้วยตัวของเขาเองนั่นเองค่ะ ก่อนที่เขาจะนำเสนอข้อมูลลงบนบล็อกส่วนตัวของเขา ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าเจนและนุ่นเขาได้นำเสนอข้อมูลที่เป็นความจริงและถูกต้องนั่นเองค่ะเด็กๆ อ่า ต่อไปนะคะ ครูมีคำถามจะมาถามเด็กๆหนึ่งข้อ ให้เด็กๆช่วยกันคิดนะคะ บีมแอบนำภาพดารามาตัดต่อแล้วนำไปลงอินเทอร์เน็ต เด็กๆคิดว่าบีมมีความผิดหรือไม่คะ ข้อที่หนึ่ง ไม่ผิด เพราะไม่ได้ไปทำร้ายใคร ข้อที่สอง ผิด เพราะเป็นการสร้างหลักฐานเท็จ ข้อที่สาม ไม่ผิด เพราะเป็นการตัดเอาบางส่วนเท่านั้น ข้อที่สี่ ผิด เพราะตัดภาพผู้อื่นและนำไปลงโซเชียล อ่า เด็กๆลองคิดดูสิคะว่าบีมทำพฤติกรรมแบบนี้เหมาะสมหรือไม่คะ มีใครคิดออกแล้วบ้างเอ่ย ถ้ายังคิดไม่ออกให้เด็กๆกดปุ่มพักไว้ก่อนได้นะคะ ก่อนที่ครูปาจะมาเฉลย อ่า เมื่อเด็กๆคิดออกแล้วคุณครูปาจะมาเฉลยกันนะคะว่าข้อไหนเอ่ย เฉลยก็คือข้อที่สี่นะคะ มีใครตอบถูกบ้างไหมคะ ทำไมเราถึงตอบข้อที่สี่ เพราะว่าบีมเนี่ยนะคะ เขาได้นำภาพดารามาตัดต่อแล้วนำไปลงอินเทอร์เน็ต ซึ่งพฤติกรรมแบบนี้นะคะ เป็นพฤติกรรมที่ผิดนะคะ เพราะว่าบีมเนี่ยได้ตัดต่อภาพผู้อื่นแล้วนำไปลงโซเชียลนะคะ เด็กๆ อ่า วันนี้คุณครูปามีกิจกรรมมาให้เด็กๆทำค่ะ ให้เด็กๆหาสมุดหรือกระดาษมาเตรียมพร้อมไว้เลยนะคะ เด็กๆ อ่า กติกามีอยู่ว่า คุณครูเนี่ยนะคะจะมีสถานการณ์มาให้เด็กๆสองสถานการณ์ เสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆคิดว่าสถานการณ์ทั้งสองสถานการณ์สถานการณ์นี้นะคะ ควรปฏิบัติหรือไม่ควรปฏิบัตินะคะ เด็กๆ ถ้ามารยาทอันนี้ควรปฏิบัติให้เด็กๆวงกลมล้อมรอบหน้ารูปยิ้มนะคะ และบอกเหตุผลคุณครูปามาด้วยนะคะ ว่าทำไมถึงควรปฏิบัติ แต่ถ้าพฤติกรรมที่คุณครูปาให้ไปนะคะ เด็กๆคิดว่าไม่ควรปฏิบัติ ให้เด็กๆวงกลมล้อมรอบหน้ารูปหน้าบึ้งนะคะ เสร็จแล้วให้เด็กๆบอกวิธีการปรับปรุงพฤติกรรมดังกล่าวมาด้วยนะคะ เด็กๆ พร้อมแล้วเราไปดูข้อที่หนึ่งกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ โจทย์บอกว่า หนุ่ยพิมพ์ข้อความในอีเมลอย่างเร่งรีบ โดยไม่ได้ตรวจทานเนื้อหา และการใช้ภาษาซะก่อนนะคะ เพื่อส่งให้ทันภายในเวลาที่กำหนด เด็กๆคิดว่าหนุ่ยทำพฤติกรรมแบบนี้เหมาะสมหรือไม่คะ ถ้าเหมาะสมให้เด็กๆวงกลมหน้ารูปยิ้ม แต่ถ้าไม่เหมาะสมให้เด็กๆวงกลมหน้ารูปหน้าบึ้งนะคะ เด็กๆ พร้อมบอกเหตุผลคุณครูปามาด้วย อ่าในระหว่างที่เด็กๆกำลังคิดอยู่นะคะ ให้เด็กๆกดปุ่มพักไปก่อนนะคะ เพื่อที่จะทำกิจกรรมอันนี้ให้เสร็จก่อนนะคะเด็กๆ เมื่อเสร็จแล้วให้เด็กๆกดปุ่มเล่นได้เลยค่ะ ต่อไป ข้อที่สองนะคะเด็กๆ ข้อที่สอง โจทย์บอกว่า หลิวได้รับไฟล์คลิปเสียงคนทะเลาะวิวาทกัน ถูกส่งมาในโปรแกรมสนทนาออนไลน์ แต่หลิวลบทิ้งและไม่ได้ส่งต่อให้ใคร เด็กๆคิดว่า พฤติกรรมที่หลิวทำแบบนี้ เด็กๆคิดว่าเป็นมารยาทที่ดีไหมคะ ถ้าเป็นมารยาทที่ดีและควรปฏิบัติให้เด็กๆวงกลมล้อมรอบหน้ารูปยิ้มค่ะ พร้อมบอกเหตุผลของครูปามาด้วยนะคะ แต่ถ้าเด็กๆคิดว่าพฤติกรรมนี้ ไม่เหมาะสมและไม่ควรปฏิบัติ ให้เด็กๆวงกลมล้อมรอบหน้ารูปหน้าบึ้งค่ะ ในระหว่างที่เด็กๆกำลังทำกิจกรรม ให้เด็กๆกดปุ่มพักไว้ก่อนนะคะ เมื่อเสร็จแล้วให้เด็กๆกดปุ่มเล่นได้ค่ะ ค่ะ เด็กๆทำเสร็จกันแล้วใช่ไหมเอ่ย อ่า อีกหนึ่งข้อที่คุณครูปาจะให้เด็กๆทำก็คือ คุณครูปาจะให้เด็กๆค้นหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ต โดยคุณครูปาจะให้เด็กๆหาพฤติกรรมที่เหมาะสมที่เด็กๆควรปฏิบัติในการติดต่อสื่อสารผ่านอินเทอร์เน็ตมาคนละหนึ่งสถานการณ์ พร้อมบอก เหตุผลว่าทำไมเด็กๆจึงต้องควรปฏิบัตินะคะ ค่ะ วันนี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับมารยาทในการติดต่อสื่อสารผ่านอินเทอร์เน็ต และช่องทางในการติดต่อสื่อสารผ่านอินเทอร์เน็ตไปแล้วใช่ไหมคะเด็กๆ ถ้าเด็กๆปฏิบัติหรือทำตามครบทั้งเจ็ดข้อในมารยาทในการติดต่อสื่อสารผ่านอินเทอร์เน็ต ก็จะทำให้การติดต่อสื่อสารผ่านอินเทอร์เน็ตของเด็กๆนั้นนะคะ ไม่เกิดข้อผิดพลาด และยังช่วยให้ผู้ที่ได้รับข้อความได้รับข้อความที่ถูกต้อง และเป็นการสื่อสารที่สมบูรณ์แบบอีกด้วยนะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้คุณครูปาขอลาไปก่อน พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย